ไปตอแหลกันค่ะ
ไปจ้ะ
ผมค่ะเป็นผีในตัวคุณคะ
อย่างนี้ไม่ถึง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็รอขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พิษณุโลก เราเดินทางมาจากกำแพงเพชรเพื่อที่จะไปไหนคะ
ไปงานหิ้วหวีด หิ้วหวีเหรอ งานฮาโลวีนนะคะ เจอกันที่งาน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ค่ะ
แต่งตัวเป็นไง
สวย ผี
รอดูเลย
ผีไม่มัวแน่ ๆ ค่ะ
เริ่มเลย
เจอกันที่กรุงเทพค่ะ
เนี่ย
ตอนนี้กำลังแต่งหน้า
พรพรมีแนวหนีบ
ไปงาน
แนวหนีบขนตาพรขืนบอกเดี๋ยวเขาเอาหนีบเดี๋ยวเขาจะปัดข้างล่าง
เราจะไปงานกี่โมงกัน
งานเริ่มทุ่มหนึ่งเราก็จะไปตอนห้าทุ่ม
ใช่ค่ะ
ออกไปยังอ่ะเอ้า
งานงานเลิกเที่ยงคืนแต่เราจะไปห้าทุ่มห้าสิบเก้าค่ะ
ออกนานแล้ว
ตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่กัน ดูสภาพแต่ละคน รถติดมาก
รถติดมากเลย
ตอนนี้ถึงงานแล้ว
ยัง
เอายังเนี่ย
กำลัง ขึ้นลิฟต์ไป
กดหรือยัง
กดแล้วครับ
ทำไมยังชั้นหนึ่งอยู่เลยอะ
ก็กูกดไปแล้วอ่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่
เป็นผีอะไรจ๊ะ
No Face ค่ะจากหนังเรื่อง Spirit Away ค่ะ
อันนี้ผีอะไร
เดี๋ยวให้มึงแต่งตัวก่อน
อันนี้ผีอะไรจ๊ะ
ผีคนรับใช้
อันนี้ผีอะไร
เด็กลาผีดิบ ดิบมาก
อันนี้ผีอะไร
ซอมบี้
ผีอะไร
ผียมทูต
อุ้ยเหมือนว่ะ
บอกเลยงานนี้
โอเค แล้วไงต่อพิธีกรอีกคนหนึ่งไปไหนพิธีกรจะไม่มานะคะ เราพาไปดูบูธอาหารดูอะไรจริงๆยังยังเดี๋ยวว่าเขาเจอคนก่อน อันเนี้ย คือเป็น work ให้รู้เลยว่าจะฮาโลวีนแต่นี่ work ออกมาสวยกว่าหน้าเก่า อันนี้คือลอกหน้าเก่าออกแล้วหน้าใหม่อยู่ข้างในสวยเลย
มันมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหมแม่สอง
เด็กปิ๊กเลยเก๋มากขอบคุณนะสวยสวยสวย
ทุกเมนูเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ความอร่อยความเด็ดแน่
เหมือนจริงมากอะ
spoil กัน spoil นิดเดียว อ่ะ ได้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 ค่ะรอรอดูโชว์ป้าตือนะคะวันนี้ เดี๋ยวป้าตือเต้นแล้วเดี๋ยวป้าตือเต้นเพลงนี้ให้ฟัง เออ spoil spoil เจอข้างในนะแม่หนูอยู่กับ เอฟ ซี ก่อน
ที่ห้องฉันมีเตียงแอร์เย็นสบาย Sleep with me free wifi แค่เธอโทรหาฉันเธอจะไม่ต้องเดียวดายทั้งคืนก็ได้หนูจะให้ที่แบบซา ราตรีนี้ Let's have fun baby
Too classic for this world. Forever I'm that girl. Feel diamonds and pearl, baby. I'm too classic to be touched. I pay
Alien superstar.
Too classic for this world. Forever I'm that girl. Feel diamonds and pearl, baby. I'm too classic to be touched. I pay the million dollars. I'm stingy with my love, ooh, baby. I'm stingy with my love. Stingy with my love,
ฉัน
I pick on my skirts to be a little too sexy, just like my skirts too sexy, just like my thoughts a bit naughty when I'm out with my girls, bitchy and I am me. You see, I'm calling a girl like you should wear a warning.
แอร์แคร์บอกความรู้สึกก่อน
ว่าไง ขอคนไม่เล่นได้ไหม ขอคนปล่อยใจได้หรือเปล่า
มีพวกเราเป็นศิลปินจริงๆด้วยอ่ะ
แกกล้าพูดได้ไงอายคน
ดูคนที่มาวันนี้รักพี่หวีไหมคะ
ดีใจมากเลย ดีใจมากๆค่ะ
พี่มิกพี่มิก พี่นายพูดก่อนเลยพี่มิกขอหอบแป๊บหนึ่ง
เออ ขอบคุณ
แกเราทำสำเร็จแล้วว่าเรามีโชว์อ่ะ
จะบอกว่าไม่เรามีโชว์เท่าไหร่เรามีคนมางาน
อยากจะบอกว่ามันมันเป็นความฝันตอนที่เราทำที่หวีกันเทปแรกๆเนาะ
ใช่
ว่าพวกเราอยากเป็นนักร้องว่าอยากเป็นศิลปิน
ค่ะ เราอยากมีคอนเสิร์ตเนาะให้คนมาเจอเรามาดูเรา
แล้ววันนี้มันก็แบบ
มาถึง
เกิดขึ้นจริงๆแล้ว
อีมิกพูดบ้างเนาะ
เออ คือไม่อยากพูดจะร้องไห้
emotion
เอางี้
เอาละ
วันนี้อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มามากๆนะคะเพราะว่าตอนแรกที่ทำเราก็ตกลงกันว่าจะจัดที่โชว์ดีซีเนี่ยคือจำนวนบัตรมัน สี่พัน คน เราก็คุยกันว่า มึงคนมันจะมากี่คนวีคแรกที่ปล่อยออกไปพูดจริงๆนะ มีคนซื้อสามร้อยใบ
ค่ะ
แล้วเราก็นั่งรู้ว่าเออมึงหรือว่ามันหมดยุคเราแล้วหรือว่ามันเออมันต้องปิดตำนานแล้วแต่ แต่หลังจากที่วันมันผ่านไปเรื่อยๆค่ะเมื่อวานปรากฏว่ายอดบัตร สี่พัน ใบตอนนี้ก็หมดแล้ว
ใช่ดีใจมาก
เราบอกว่า คืออย่างที่บอกว่างานเนี้ยเราอะที่แรกอยากจะจัดกันเล็กๆแต่เราเราก็พูดตั้งต้นว่าเราอยากขายแบบประมาณ สี่พัน ห้าพัน ใบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาขายจริงอะมันเหมือนมันเหมือนจะไม่ถึง
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยตอนที่หนูขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะบอกว่าหนูว่ากลัวมากกลัวว่าสลิงจะขาดมากแต่ช็อตที่หนูห้อยลงมา แล้วสายตาแรกที่หนูมองเห็นนะเห็นคนมาเยอะมากหนูดีใจมาก
แอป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  แอปอีนี่แอปอีนี่แอป
จริงจริงทีแรกหนูคิดว่ามันจะไม่มีใครมาดูเราแล้วอะ
เอางี้ เชื่อว่าหลายคนมาวันนี้เพราะว่าอยากดูเพลงเพลงหนึ่งที่เราทำมาที่แบบว่าทำมาเขาเรียกอะไรอ่ะในวันที่เราแทนคำขอบคุณในวันที่เรารู้สึกว่าเราเหวว้าและเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนเหมือนเราไม่เหลือใครแล้วจริงๆตอนนั้นนะ
แทนคำขอบคุณ
ค่ะ
ก็ปล่อยพร้อมกันตอนนี้ณเวลานี้จะให้ทุกคนดูมิวสิกวิดีโอพร้อมกันนะคะ
พร้อมกัน
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
กับเพลงที่ชื่อว่า Number One นะคะโปรด โปรด
โปรดเลือกฉันเป็นความรักอีกครั้งค่ะ
ค่ะ นั่งนี่ไหมเรานั่งนี่ ไม่ได้ร้องนะให้ดูนะ
ขอบคุณนะคะ
เอ็ม วี จบแล้วนะคะสนุกไหมคะ
ลองลองฟังเนื้อหาของเพลงนะคะ
ตอนนี้เครียดแล้ว เอ็ม วี ไม่ขึ้น
ไม่ไม่ใช่คิว
อ่ะระหว่างนี้นะคะเราก็ขอบคุณสปอนเซอร์ระหว่างรอเทคนิคแป๊บนึงเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณโซแมนอฟค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณจีบีดค่ะ
ขอบคุณบิวเทรียมค่ะ
ขอบคุณคอสลุกนะคะ มองไม่อยากเลย
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาแต่ เอ็ม วี ยังไม่มา
เออ โอ้ยฝั่งนี้แขกผู้ชมฝั่งนี้สวยมากเออใส่ชุดลาตีเหมือนชุดลาตายเออ คือไม่เห็นฟัน
อ่ะเดินเล่นก่อนดีกว่าเพลงไม่มา
เดี๋ยวที เดินเล่นกันเพื่อคุยแล้วเพลงยังไม่มากลัวเย็ดแม่
เพลงยังไง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ ดี เอ็น ที นะคะ เออ เออ ขอบคุณแฟนคลับฝั่งนี้นะคะ แต่งหน้าแรงมากเห็นนะคะบนนู้นเลย
โอ้
ขอบคุณนะคะ
มีขอบคุณคนโอ้
ว้าย มีพวงมาลัยด้วยเหรอ อันนี้
ขอบคุณพี่มากค่ะ
อาจจะให้คนอ้วนกระโดดผ่านติดเข่า ส่งต่อหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณนะ วันนี้สนุกไหมคะ เอาจริงๆมันก็เป็น ปาร์ตี้แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกแล้วรวมถึงก็จะเป็น meeting ครั้งแรกของพี่หวีด้วย ยังไงไม่รู้จะพูดอะไรเลยนอกจากขอบคุณขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับเอ็นอุ่น
เฮ้ย เอ็ม วี เอ็ม วี พร้อมยังนะ
เออ อันนี้ถ้าไม่เปิด เอ็ม วี เจตูนเขาจะเปิดคลิป เอ วี เขาแล้ว
วันนี้เกย์เยอะไหมนะ
เออ
ขอ sound check เสียงเกย์หน่อยครับ
โอ้ขอเสียงผู้ชายหน่อย ขอเสียงชะนีหน่อย สุดท้ายสุดท้าย ขอเสียงกะหรี่หน่อย จบ จบ
กะหรี่เยอะสุด
กะหรี่เยอะสุด
เลิกไปค่ะ เอ็ม วี ยังไม่มา
เออเอารอถ้ารอเธออยู่
แต่ไม่รู้จะอยู่หนใด
พร้อมกันเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มา เออเออ เออเอออันนั้นรับปริญญาแล้วถ่ายรูปทำหัวใจหน่อย อาชีพไปตรงนู้นพร้อมกันหน่อย อาโบกมือหน่อย อารับปริญญา เขาก็ทำอย่างนี้ตอนนั้นเรียนจบก็ทำอย่างนี้ มอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากเลย
เอางี้ เอ็ม วี ยังไงนะ
เออ
ให้ให้พี่มิกร้องสดๆให้ฟังแป๊บนึงดีกว่าพี่มิก
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราเดี๋ยวเราให้พี่มิกเล่า inspiration หน่อยว่าว่า เอ็ม วี แต่งมาจากอะไรยังไงเหตุการณ์ใดเออเล่าหน่อย
เอลี่ผู้ชายเอาดอกไม้มาให้
เมื่อยเข่าแล้วไง
ฟังนะ
เอาไง
วันนี้
เมื่อยแล้ว
ใครที่บอกว่าตัวเองสวยอ่ะ ไม่สู้เอลี่ มีแกดอกไม้มาให้
ใจด้วยนะ
Congratulation นะรอน
เอออาเกดงป๊อปขอเสียงหน่อย
ไม่ไม่พี่ทูนถึงนี่ปะ
เออหึง
หึงเอานะหึง
แจก moment
อ่ะ
เอออะไรนี้เอาพูดตรงนะ รอนานเพจเป้ยไปเรื่อยเขียนรีวิวละตอนนี้เป้ยไปเรื่อยเขียนรีวิวแล้ว
ประกาศรางวัลสามรางวัล
ประกาศ
ประกาศรางวัลก่อน
มามา แกเข้าใจว่ามันเป็นครั้งแรกอ่ะมันก็มีอะไรผิดพลาดบ้างให้อภัยกันหน่อยนะคะ
เออ
ทีนี้มา
มาอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้เราเห็นว่าน้องๆหลายคนเนี่ยแต่งตัวเต็มที่มาก
เออ
คือเขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียมของตัวแม่
ยังไงพี่มิก
เมื่อลูกมางานเราเราให้เกียรติเรา
เออ
เราก็มีเงินแจกลูกเช่นกัน
ว้าว
เลิศตาย
เลิศมาก
ผลประกาศรางวัลอยู่ที่ใคร
ยังไม่มาเหมือนกัน
อ่ารางวัลก็ไม่มา
เอาไง
ต้องต้องรอผลประกาศรางวัลเพราะการประกวดที่เราไม่ล็อก บอสบอกเลยว่าบอสไม่ล็อก
บอสไม่ร้องละมา
อ่ะระหว่าง
อ่ามีคนเอาป้าย
มาแล้ว
รอแป๊บเดียว ตอนนี้เขินจะแย่แล้ว
ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน
เราดูปากกันไหม
เอาไหมล่ะ
มาเอางี้ขอไฟ follow ไปทั่วทั่วฮอลหน่อยได้ไหม
เออ
ว่าเมื่อกี้ทีมงาน
อุ้ยอยากพูดประโยคนี้ขอเปิดไฟหน่อยได้ไหมคะเห็นแฟนเพลงไม่ชัดเลย
อ่า อาขาดูหน่อย
คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเลือกกันแบบสดๆเลย
เออสดสดไม่มีบท จบเอามาพี่นัทหน่อยนะเขาจะเล่นไม่เป็น ตอนนี้บอสบอสจิ้มและบอสจิ้มบอสช้อยมาละสามรางวัล
อ่ะ
มีมาละมีมาละ
ประกาศมา
คือไม่รู้ว่าน้องยังอยู่ไหม
เออ
ที่สามเนี่ยเรียกว่าเป็นขวัญใจฉันละกันงานที่สองก็เป็นขวัญใจแคร์ที่หนึ่งเป็นขวัญใจพี่นัท
โอเค
กับพี่ตูนที่หนึ่ง
เออ
ที่สามให้น้องคนที่แต่งเป็นพยาบาลแล้วขนตาล่างยาวๆอยู่ตรงไหนคะ
อ่า
น้องเห็นน้องบอกว่ามาจากต่างจังหวัดด้วยนะ
ใช่
ใช่มาจากต่างจังหวัดเลย
เราดีใจจังเลย ดีใจ
อยู่ไหมค
อ่ะขอซาว
จังเลย
ะ
ขอซาวประกอบหน่อยนะฮะ
เออสาวตื่นเต้นหนึ่งหน่อยตุ้ดุง
ตุรุงตุงตุงตุง
ชะชะ
ตุรุงตุรุงตุงตุงเต้า
เออ
ตุรุง พยาบาลไม่มา
อาพยาบาลไปขี้นะคะตอนนี้คือแดกเหล้าจนขี้แตก
เราเราเราไม่ขี้แตก
เออมันปวดปวดขี้ได้จริงๆพยาบาล
อามารางวัลที่สองรอเลยไหม
เอาที่สามไปไหนคะพยาบาล คุณพยาบาลปกติพยาบาลจะเป็นคนวีนคนไข้นะเพราะว่ามาผิดช่องนะบอกให้ไปเสียยาที่ช่องสองก็มารับยาที่ช่องหนึ่งก่อน แล้วตอนนี้พยาบาลเม็ดเยอะซะเองแล้วตอนนี้กู
เออ
พูดเก่งมาก
เอาจะเป็นนักพูดจะได้วันละห้าพัน พยาบาล
อานับห้าสี่
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอ
เออไม่เอา
อพยาบาลปีป่อ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะ
เอกใครเริ่มเลยจิ้มเลยลูก
ลูกตาฉันไม่ดีใครจิ้มคนนั้นโดนด่า
เดี๋ยวหาว่าไม่สมมงอีกเด้อ
จิ้มก็โดน
โอ๊ย อันนั้นก็แรงมากเลยนะ
โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะกูเลือกเองพูดมาเลยถ้าดราม่าให้ไปดราม่าที่มึง
ใครวะ
เออ
แต่นี่ถูกใจกูไง
เออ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 
ภูเขาบุญรอดค่ะ
ว้าย เออ อุ้ยรถจริง
เออ
เป็นแฟน
ทารกอยู่ในทารกอยู่ใน
ขอให้เธออภัยได้หรือเปล่าขอให้เธอลืมเรื่องราวของ อยากจะขอขอความรักครั้งนี้ครั้งที่เคยผิดหวังแล้วทิ้งมันไปไหม ที่ทำให้เธอเสียใจได้ไหม ฉันเองก็จะไม่ฝืนอย่าเพิ่งสนใจคนอื่นอย่าเพิ่งหันไปที่อื่นคนเป็นที่หนึ่งให้กับฉันได้ไหม อยากจะขอขอความรักครั้ง
ได้ไหมโปรดเรียกฉันเป็นคนรักอีกครั้ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอางี้วันนี้สนุกขอบคุณเลิกไม่ซึ้งไม่ดราม่าแล้วเอา enjoy ดีกว่าเออหลังจากนี้
ก็เป็นเวลาของพี่กอล์ฟ Fucking Hero ทุกคนก็ต้องลงต่ำลงต่ำลงต่ำ
โอ้ เดี๋ยวใครอยู่ตรงไหนนะจะเดินหาได้ถึงทุกคนเลย
ใครไม่มีเหล้าที่มือเติมกรอกปากนะ
เจอนะเพราะว่ายังดูเพราะอะไรเธอฟังรีฮันนาเธอ ต่อไทยกัญชาเป็นหนึ่ง
ไปไปไป
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
enjoy
นะคะ สนุกสนุก
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้มันเพลงรักแน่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 ชีคอมาวันเดอร์ฟ้าแน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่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 บ้านผมมาอยู่ฝั่งทน แน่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 
ไม่ไม่เอางี้ มึงให้ทุกคนเลย
ไป ฉันไป